ลัคนาราศีพิจิกนะฮะปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหหมุนเงิน
อืม
หมุนเงินแบบชนิดที่เรียกว่าวิ่งผลัดสี่คูณล้านเม็ดน่ะ
อ่า
อืมนะฮะคือหาเงินได้เอาไปใช้หนี้
เอ
โอ
ปีที่ผ่านมา
อ
้
นะปีสองห้าหกหก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปีหกเจ็ดตรงนี้
ค่ะ
นะปีหกเจ็ดตรงนี้ซินแสหมิงบอกเลยว่าลัคนาราศีพิจิก
อือหือ
ค่ะ
เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายไปเล็งลัคนา
อ
อ๋
ดาวพ
ืม
อ
ฤหัสในทางการเขาเรียกจูปิเตอร์
จูปิเตอร์
ค่ะ
นะครับเป็นดาวใหญ่สุดเป็นศุภเคราะห์ใหญ่สุด
ค่ะ
นะครับเมื่อไปเล็งลัคนาแล้วแน่นอนที่สุดดาวพฤหัสมาจากเรือนการเงินคุณจะโชคดีในเรื่องการเงินมากกว่าปีสองห้าหกหกที่ผ่านมา
ว้าว
อ๋อ ดีนะ
นะฮะ สองห้าหกหกเนี่ยหาเงินแทบจะสู่ขิต
เออ
<laughs>
เออแล้วก็หามาเดี๋ยวบางทีก็ไม่ได้ใช้นะ
ค่ะ
คือแบบว่า มันต้องใช้หนี้อ่ะ
เอาไปใช้หนี้ใช่ไหม
อืมไทนี่ไทนี่
อ่าแต่ว่าในปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวช่วงจากเมษาไปแล้วนะไปดูกันได้เลย
ค่ะ
จะเริ่มปลอดโปร่งขึ้น
อืม
จะมีความสุขขึ้นทีนี้จะพูดถึงดาวพฤหัสดวงเดียวคงไม่ได้
อืม อืม
ราหูเนี่ยย้ายตั้งแต่ช่วงสิบเจ็ดตุลาหกหกแล้ว
อ่า
อ่า
และราหูก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุน้ำ แน่นอนที่สุดเรื่องงาน
อ่า
อืม
อาจทำให้คุณจะต้องเดินทาง
อืม
อืม
แล้วคุณจะมานั่งนิ่งๆเป็นควายเผือกอยู่ไม่ได้ นะต้องพยายามขยัน
ทำงาน
ค่ะ
คือพยายาม outgoing บางคนเนี่ยพยายามเอาตัวเองอยู่ใน
ต้องทำงาน
safe zone
อืมอืม
อืมออกไปเจออะไรใหม่ๆบ้างอืม
จะจะทำอะไรแปลกจากเดิมนิดหน่อยก็ แบบคิดเยอะ ปีนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้
เออ อืม
ปีนี้ต้องกล้า ต้องลุย
อืม
ต้อง ขยันอะไรเป็นลู่ทางที่จะนำมาสู่เรื่องเงินกูเอาหมด
อ
อืม
ืม
ทำได้ดังนี้แล้วในปีสองห้าหกเจ็ดการเงินคุณจะคนละเรื่องหนังคนละม้วนกับปีหกหก
อ่า
อ่า
นะครับแล้วเมื่อการงานมันดีการเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าบางทีในช่วงจังหวะตรงนี้โดยเฉพาะไอ้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยทำงานจ็อบเดียวไม่พอ
อ่า
อ่า
ต้องสองจ็อบสามจ็อบ แล้วกูจะนอนตอนไหนวะเนี่ยสามจ็อบ
นั่นสิคะ
ถูกไหมฮะมันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ยังไงก็ตามมันนำมาซึ่งความสำเร็จแล้
อืม
อือหือ
วจะเป็นปีที่คุณอาจจะได้ขยับขยายบ้าน ที่อยู่อาศัย
อืม
ยิ่งขยันยิ่งรวยหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
อ่
เออ
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
า
อ่าใช
ใช่
นะฮะแต่ถ้าเกิดขยันถูกที่ปีเดียวละสร้างตัวได้
่
ใช่
อืม
นะครับฉะนั้นใน ปีสองห้าหกเจ็ดซินแสหมิงมองเห็นแล้วจากดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวราหูที่ย้ายก่อนหน้านี้และดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ แค่สองดวงเนี้ยก็เหลือกินแล้วที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินเป็นปีที่ดีปีหนึ่งทีเดียว
อืม อืม